โปรโจ๊กชัพชัย นิราชขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวในการแข่งขันกอล์ฟสิงห์อีสานโอเพ่นนะครับซึ่งถือเป็นรายการเปิดฤดูกาลของสิงห์ออลไทยแลนด์กอล์ฟทัวร์ประจำปี 2016 ครับ ที่สนามสิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นการแข่งขันในรอบแรก ผลปรากฏว่าโปรโจ๊กชัพชัย นิราชขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวนะครับที่สกอร์ 8 อันเดอร์ทำไป 8 เบอร์ดี้โดยไม่เสียโบกี้เลยนะครับเป็นโบกี้ฟรีของโปรโจ๊กส่วนที่ 2 เป็นของโปรโมธัญกรคลองผานักกอล์ฟเจ้าถิ่นนะครับมีคะแนนตามหลังเพียงแค่สโตรกเดียวเท่านั้นส่วนแชมป์เก่าอย่างโปรเล็กถาวรวิรัตจันทร์มีคะแนนทั้งหมด 4 อันเดอร์นะครับอยู่ที่ 6 ร่วมเท่ากับขวัญใจแท่นนิน ส่วนผลงานของคนอื่นๆนะครับโปรหมายประหยัดมากแสนมีสกอร์รวมที่อีเวนพาร์อยู่ที่ 46 ร่วมเท่ากับโปรเก๋ปิยะสว่างอรุณพรชวลิตพลาผลนะครับมีสกอร์ 3 โอเวอร์อยู่ที่ 102 ร่วมธรรมนูญศรีโรจน์แล้วก็นำโชคตันติโภคากุลนะครับมีคะแนนทั้งหมด 4 โอเวอร์อยู่ที่ 114 ร่วมแล้วก็โปรบอลพลดอนศรีชาพันธ์นั้นมีคะแนนทั้งหมด 6 โอเวอร์อยู่ที่ 125 ร่วมนะครับการแข่งขันรอบ 2 จะมีขึ้นในวันนี้นะครับเริ่มแข่งขันหรือว่า tee off เวลา 6:50 น.นะครับ